ด้วยนะครับผมก็วันนี้พวกเราแนะนำตัวเริ่มจากโทมัสได้เลยครับ
เอามาจากทางนี้ก่อนก็ได้
ก็ผมชื่อว่าโทมัสนะครับทีทัศน์จึงมีรัตน์ครับ ก็อยากฝากผลงานก็คือว่าจะมี เรื่อง2โปรเจกต์ของผมนะครับก็เป็นพังสปายแล้วก็ พี่เจตคนกลางครับ ก็ฝากรอติดตามเลยครับตอนนี้ก็ยังเวิร์กช็อปอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวให้
ต่อมา
ได้พี่ยิมต่อเลยครับ
ครับ สวัสดีครับชื่อยิมปรียากรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมถ่ายทำพี่เจตคนกลางอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับ เพราะว่าพี่ชีวินก็กำกับเรื่องนี้ด้วย เห็นพี่ชีวินกำลังเริ่มวางโปรเจกต์ว่าจะวันไหนกันแน่ฮะ ก็อยากให้ทุกคนเราติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ TutorKrp นะครับก็แสดงพี่เจตคนกลางกับยิมนะครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้แหละก็เห็นแบบพี่ออฟพี่ชีวินกำลังประชุมอยู่ก็อาจจะเริ่มถ่ายทำประมาณเดือนหน้าครับผมแล้วก็อาจจะมีการบวงสรวงสำหรับพี่เจตใหม่ด้วยครับผม แล้วก็มี The First Love Manual ใช่ไหมครับก็อาจจะถ่ายประมาณเดือน8เดือน9ครับประมาณ1เดือนครับผม
อ่ะคนต่อไปแนะนำตัวลูก
สวัสดีครับ ชื่อเก่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลงานครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเตรียมตัวครับ มี เรียนร้องเพลงแล้วก็เวิร์กช็อปนิดหน่อยครับ ก็เข้าฟิตเนสด้วย ยังไงก็ ติดตามผลงานได้ ท้ายปีครับ มีแน่นอนครับ
อ่า โอเคเป็นไงบ้างคะกับความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงานเนาะเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นการเจอพี่มาร์คในครั้งแรกของผมครับ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นด้วยครับ
ก็ผมก็ดีใจมากเพราะว่าได้กลับมาร่วมงานกับทาง EVEANDBOY อีกครั้งแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เจอพี่มาครั้งแรกครับผม
แสดงว่าเราเป็นแฟน
ก็ติดตามอยู่ครับผม
ครับสำหรับผมก็รู้สึกวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่ผมจะได้มาร่วมงาน EVEANDBOY ครั้งแรกแล้วก็จะได้เจอพี่มาร์คตัวจริงๆเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครับสำหรับผมก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าได้ติดตามพี่เขาผ่านทาง แฟชั่นผ่านทางอินสตาแกรม ตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นอีเวนต์แรกด้วยครับ
พูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อยส่วนมากเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเพราะพูดถึงEVEANDBOY แล้วจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ยิมใช้อะไรหน้าใสขนาดนี้คะลูก
ใช้มาร์กหน้าครับแล้วก็ใช้ Dr.Jill ครับ ก็สำหรับใครที่หาซื้อใน EVEANDBOY ก็มีนะครับ Dr.Jill นะครับ
ใช่ครับ
ก็มีรูปหน้าพวกเราสองคนอยู่บนกล่องด้วยนะฮะก็ใครๆเดินผ่านแบบเอ๊ะเอ๊ะก็ฝากหยิบกลับบ้านด้วยนะครับ
แล้วผมก็มีน้ำหอมครับแล้วก็มีเซรั่มอีฟวันเดอร์ดอลจิวครับผมก็เหมือนกันเหมือนยิมครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ
ของผมก็เป็นสกินแคร์ครับ exfoliating cream แล้วก็เป็น ตัว cleansing foam ครับส่วนใหญ่ครับแล้วก็บางครั้งก็ซื้อน้ำหอมบ้างครับใช่น้ำหอมหอมมาก
ผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ ในการล้างหน้า ครับทั่วไปครับสกินแคร์ก็
พูดถึงงานแต่ละคนนะครับมีงานอะไรที่แบบอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตาม
อืม
ใช่
ก็ตอนนี้ก็ มันมีบางอย่างที่ยังมีไปถ่ายทำแล้วบ้างครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ spoil ครับแต่ว่า
ใช่
ครับนั่นแหละฮะแล้วก็คิดว่า เดือนหน้าครับน่าจะได้ถ่ายพิเศษแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีเวลาที่จะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปถ่ายทำเรื่องที่เกาหลีด้วยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเวลาประมาณ2 เดือนแล้วน่าจะถ่ายกันแบบ เต็มเต็มยาวๆทั้ง2 เดือนที่จะถึงนี้เลยนะครับ
ใช่ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการปรับบทพี่เจตครับผมเพราะว่า เนื่องจากมันต่อจากอย่าเล่นกับอนนท์ใช่ไหมครับก็จะมีการปรับบทและอาจจะมีแบบนักแสดงใหม่มาด้วยก็อาจจะมีเด็กในค่ายหรือว่าเด็กนอกค่ายก็อยากให้รอติดตามครับผม
ใช่เพราะของเราจะมีคู่สองที่จะเพิ่มขึ้นมาฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามด้วยนะฮะว่าคู่สองของพี่เจตคนกลางเนี่ยจะเป็นใครนะฮะก็อยากให้ทุกคนรอช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันนะฮะ
ก็คือจะเพิ่มจากตัวนิยาย
ใช่ครับ มีปรับเนื้อในเรื่องเนื้อหาบ้างครับเพราะว่า มันมีการ on air คนละแบบ
อ่า
ใช่
อย่างไปถ่ายที่เกาหลีคือถ่ายเยอะขนาดไหนอะคะ
ก็นี่คืออีก
ที่
อีกโปรเจกต์
โปรเจกต์หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เป็นโปรเจกต์อะไรคะ
เป็นซีรีส์ครับ
เป็นซีรีส์ของทางเกาหลีเลยครับที่เราจะได้เป็นเล่นเป็นคู่หลักครับผม
ก็คือเล่นเป็นคู่กันเลย
ใช่ครับเล่นเป็นคู่กันเลยครับซึ่งเป็น
ใช่ครับ
production ของทางเกาหลีใต้100%เลยครับ
ใช้ภาษาอะไรในการสื่อสารนะคะ
อ๋อก็
ซีรีส์กันใช่ไหมที่สัมพันธ์เกาหลีไทยใช่ป่ะคะ
ใช่
ใช่
ครับเป็นภาษาเกาหลีครึ่งหนึ่งแล้วก็ภาษาไทยครึ่งหนึ่งครับแต่ส่วน
ใช่ครับผม ใช่ช่วงนี้ก็มีการเรียนเกาหลีเพิ่มด้วยครับผม
ใช่ครับ
เตรียมพร้อมตัวเองไปถึงไหนคะเพราะเราต้อง go inter เราไปร่วมงานกับต่าง
ก็มีเรียนภาษาเกาหลีครับในช่วงนี้ซึ่งพวกเราก็คิดว่าอยากใช้ภาษาเกาหลีให้มันมากขึ้นหรือว่า up level ตัวเองให้มันเก่งขึ้นด้วยครับก็เลยพยายามเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าพยายามพูดให้มันได้เพราะว่าเวลาในการที่ไปถ่ายจะได้แบบใช้ภาษาเกาหลีแบบ เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ เออมี
แล้วก็มี เดี๋ยวขอฝากเรื่องอย่าเล่นกับอนนท์หน่อยนะครับพอดีว่า
ครับ
เพิ่งจบไปเนาะ10
เพิ่งจบไป
EP ครับสามารถ
ดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube
iQIYI ครับ ของร้าน
ก็จะมี2ช่องทางครับก็จะมี Mandee Channel ครับก็เป็น
มีสองช่องทางครับ
YouTube นะครับแล้วก็ Uncut ที่ iQIYI ครับผม
ติวเตอร์ที่ล่าสุดที่แต่งชุดลิเกเป็นไงบ้าง
อ๋อที่แต่งชุดลิเกนั้นจะเป็นซีรีส์เรื่องภารกิจลับฉบับแฟนดอมนะครับก็สามารถรับชมได้นะครับก็ทุกวันศุกร์วันเสาร์เวลา2 ทุ่มที่ 2ID ครับผม
เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดลิเกป่ะคะ
โอ้ครั้งแรกเลยครับ ก็ตื่นเต้นมากวันนั้นคือไม่คิดว่าแบบเรียกว่าอะไรอ่ะที่เราสวมหัวคือหนักมากแล้วก็แบบต้องติดขนตาติดขนตาติดอะไรครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วดีใจที่แบบได้แต่งชุดลิเกครั้งแรกครับผม
อ่าก็คือจัด ยิมเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ผมแอบดูอยู่ครับตั้งแต่ EP แรกครับกับติวเตอร์กับนิวฮะเล่นน่ารักมากครับ ก็มีความกุ๊กกิ๊ก
อยากไปแต่งบ้างไหมแบบนี้พอเห็นเขาแล้ว
โอ้ยผมชอบครับผมชอบอะไรที่แปลกใหม่ครับผมชอบได้ทำสิ่งใหม่ๆครับก็อยากลองดูครับถ้ามีโอกาสครับ
อ่ะให้แฟนๆติดตามเราแล้วกัน
ครับผมก็อยากฝากผลงานของพวกเราทั้ง4คนนะครับติวเตอร์ยิมแล้วก็โทมัสกับพี่เก่งนะครับก็พวกเราก็จะมีพี่เจตคนกลางนะครับ The First Love Manual นะครับแล้วก็จะมีพังสบายของโทมัสแล้วก็ของพี่เก่งก็ยังบอกไม่ได้ครับผมว่าเรื่องอะไร ก็อยากรอติดตามผลงานของพวกเราทั้ง4คนด้วยนะครับผม